ครับสวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมหลวงพ่อเงิน <laughs> เป็นพระที่ดูแล้วไม่เบื่อจริงๆนะครับผม วันนี้ได้หยิบเอาเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ เป็นพิมพ์นิยม ส่วนใครจะตีเป็นพิมพ์ที่นิยมไม่นิยมก็ ก็สุดแต่ความคิดนะ เพราะว่ายุคสมัยนี้นะครับ ผมว่าจะว่าเล่นพระง่ายมันก็ง่ายนะ จะว่าเล่นพระยากมันก็ยาก หมายถึงว่าเล่นพระง่ายหมายถึง เดี๋ยวนี้เรามีข้อมูลมีรูปภาพที่เป็นสีและสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ มันจึงทำให้เราเล่นพระได้ง่าย แต่อีกคำพูดหนึ่งที่ผมบอกว่าจะว่ายากก็ยากนี่หมายถึงมันยากหมายถึงมันมันมีให้เรารู้ มันมีให้เราเห็นเยอะ จนเราไม่สามารถจะจะแยกออกได้ว่า เอ๊ะสรุปแล้วมันเป็นแบบไหนกันแน่ที่มันมันแท้ หรือว่ามันเป็นแบบไหนกันแน่ที่มันคนเล่น หรือว่ามันคนที่คนชอบ อย่างเงี้ยนะฮะ มันมันก็เลยเป็นคำพูดที่แบบว่ามันจะง่ายมันก็ง่าย มันจะยากก็ยาก มันก็จริงนะฮะ อย่างยุคสมัยก่อนเนี่ย เรารับการเรียนรู้เนี่ย เราศึกษาเรื่องพระ เราจะเป็นผู้รับสารซะมากกว่านะฮะ เพราะว่ายุคสมัยก่อนน่ะเป็นการสื่อสารทางเดียว คำว่าสื่อสารทางเดียวนี้หมายถึงว่าผู้ที่เขาต้องการจะป้อนข้อมูลให้เราเนี่ย เขาสามารถป้อนอะไรมาก็ได้ จะจะบอกว่าช้างมีงา จะบอกว่าช้างที่ไม่มีงาไม่ใช่ช้าง เราก็จะต้องเชื่อแบบนั้นนะฮะ นี่คือผมยกตัวอย่างนะ แต่พอมาถึงยุคสมัยนี้ การสื่อสารเนี่ยมันมีหลากหลาย มันเป็น network นะฮะ มันเป็นเครือข่ายที่เราสามารถสืบค้นได้ทั่วโลกนะครับ แค่มีมือถือเครื่องหนึ่งเนี่ยเราสามารถสืบค้นอะไรหลายๆอย่างได้นะครับ มันจึงง่ายนะครับ ง่ายต่อการค้นคว้าข้อมูลนะครับ แต่การสมัยสมัยก่อนเนี่ยมีหนังสือพระเนี่ยก็เป็นภาพขาวดำนะครับ ไม่ต้องไปย้อนไกลอะ แค่สักสิบกว่าปีที่แล้วนะฮะ มือถือยังอินเทอร์เน็ตอะไรยังไม่มีนะครับ ผมนี่ก็ต้องค้นหาพระหรือว่าข้อมูลพระเนี่ยผมก็ต้องอ่านหนังสือนะ ซื้อหนังสือมาเป็นกองๆเป็นตั้งๆเลยเขาบอกว่าพระแท้ต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ก็ต้องเอาตามเขาอะแต่พอมาถึงยุคหนึ่งนะครับพอมาถึงยุคหนึ่งมัน มันเปลี่ยนไปมากนะครับมันเปลี่ยนไปมากเราจึงได้รู้นะครับว่า พระแท้ นะครับดูความเก่า นะฮะเป็นหลักนะครับเพราะว่ารูปแบบรูปทรง ลักษณะพิมพ์ทรงมีให้เห็นเยอะมากนะครับมีให้เห็นเยอะมากจนจนแยกไม่ออกว่าอันไหนที่จะแท้หรือเก๊นะครับอย่างองค์เนี้ยก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะพิมพ์นิยมอีกพิมพ์หนึ่งนะที่ผม ก็ผ่านหูผ่านตามานะครับทั้ง ทั้งโลกโซเชียลและก็ส่วนตัวนะครับผมก็เห็นพิมพ์อย่างเงี้ยนะครับมันก็เยอะนะครับมันก็เยอะแล้วก็แต่แต่เนื้อหาเนี่ยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเอาเอากันง่ายๆเลยนะเนื้อหามันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เอาเอาอย่างเงี้ยมาให้ชมนะครับมาส่องดูเนื้อมาส่องดู ความเก่ากันนะครับว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าเราถ้าเราดูความเก่าเป็นนะครับ มันก็ มันก็สบายอ่ะมันก็ผ่านได้ทุกที่นะครับสำหรับการดูพระอายุ เยอะๆนะครับเนี่ยเนี่ยผมให้ดูพระองค์นี้น่าจะเคย ถูกลงรักมาก่อนนะครับลงรักหรือว่าจุ่ม เนี่ยมีคราบรักเก่าติดอยู่นะครับรักเก่าที่บ้านเกิด <laughs> ขอใช้อีกมุกนี้มุกประจำนะครับผม เนี่ยมันยังก็เป็นติดตาม ตามซอกตามอะไรก็ยังมีให้เห็นอยู่นะฮะเนี่ย นี่ผม ผมเอามาให้ดูก็องค์นี้ก็น่าจะเป็นอีกพิมพ์ทรงหนึ่งนะที่บางกลุ่มเขาเล่นกันนะครับแต่บางกลุ่มเขาก็จะเล่นองค์เล็กๆกว่านี้นะครับแต่องค์นี้นะครับใครใครไม่ชอบพิมพ์ทรง หรือว่าชอบพิมพ์ทรงก็ก็ดูกันไปแต่ที่มีเสน่ห์คือคือคือเนื้อพระนะเนื้อพระผิวนะครับ พุทธศิลป์ก็คมชัดทุกอย่างนะครับหู หัวนะครับ หน้าตา นะครับ เนี่ยดูเส้นจีวรดูตามซอกนะครับเคยเคยถูกลงรักมาก่อนแน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่ามันก็ถูกกระเทาะเกาะ ออกไปแล้วนะครับก็เหลือแต่ เนื้อนะครับซึ่งองค์นี้ถ้าเราส่องดีๆเดี๋ยวผมพยายามจะส่องให้เห็นเป็นจะเป็นเกล็ดเลยนะ เนี่ยดูนะฮะเป็นเกล็ดเป็นชั้นมี มีลายมุ้งให้เห็นนะครับเนี่ย ก็ถือว่าเป็นอีกองค์หนึ่งที่สวยนะครับ ไม่ค่อยได้เอาพิมพ์นิยมมาให้ชมกันบ่อยนะครับเพราะเพราะเนื้อหาสวยๆมัน มันไม่ค่อยจะถูกใจนะครับ อย่างองค์เนี้ยเนื้อหาท่านแบบ เหลืองอมเขียวนะฮะดูแล้วแบบ อ้วนล่ำพิมพ์ทรง ครบสมบูรณ์นะ ดูนะครับ ดูพุทธศิลป์อ่อนช้อยนะครับ ดูเส้นจีวรท่านผิวเลยนะฮะ ผิว ผมขยายให้ดูนะครับ ดูนะครับ การแกะแม่พิมพ์ ของท่านนะครับ ติด ได้ชัดเจน เนี่ยหัวแม่เท้า นิ้วเท้าเนี่ยเราลองสังเกตดูจะเหมือน เหมือนจะ เห็นเป็นอุ้งเท้าเลยนะครับ เป็นหินเป็นอุ้งเท้าเลย ตรงนี้ก็เป็นตาตุ่มนะครับ เส้นริ้วจีวร นี่เล่นกับไฟสวยนะ ตรงเนี้ยเล่นกับไฟสวย หูก็อ่อนช้อยดี จมูก หน้าตาติดชัด ตรงหัวนี่มีตะไบนะครับ ซึ่งเป็น เป็นข้อบ่งชี้ว่าพระ ที่ถูกตะไบนี้ก็คือเป็นพระหล่อนะครับ ตรงนี้เป็นพิมพ์นิยมเราจะสังเกตว่า ไม่ค่อยจะเห็นเข็บนะฮะ เข็บตะเข็บนะครับ เพราะว่าเป็น เป็นพิมพ์ที่ เขาทำหุ่นเทียนออกมา ที่จะแตกต่างจาก พิมพ์ขี้ตานะครับ ซึ่งข้อมูลหลักๆเดิมๆเนี่ยความจริงเขาบอกว่า ก็ประกบสองหน้าเหมือนกัน ขึ้นหุ่นเทียนประกบสองหน้าเหมือนกัน แต่ว่าขั้นตอนการเทียม หมายถึงว่าเขาปั้นมาประกบเสร็จปุ๊บเขามาแต่ง เขามาใช้ความเนียนละเอียดแต่งจน จนหล่อออกมาแล้วมันไม่เห็นนะ มันไม่เห็น เพราะว่าเวลาเขาหล่อเขาหุ้มหมดเลยนะครับ เอาดินฟอกหุ่นเทียน แล้วก็ต่อเดือยตรงเนี้ย ต่อช่อออกมานะครับ หล่อช่อออกมา พอ พอหล่อเสร็จเขาก็ทุบนะครับ เขาจึงเรียกว่าเบ้าทุบนะฮะ บางทีในพิมพ์ขี้ตาเขาก็เบ้ากระดกนะครับ ก็แล้วแต่ใครจะเรียกยังไงนะครับ ผมจะเรียกหยอดก็ ก็เป็นศัพท์ของผมอะนะ <laughs> แล้วแต่ใครจะเรียกนะครับ ตรงนี้นะครับ พิมพ์ พิมพ์ทรงสันฐานก็ ก็ถือว่าโอเคนะ เท่า เท่าข้อนิ้วก้อย ใหญ่กว่านิ้วก้อยเนาะ นิ้วชี้ก็แล้วกันนะครับ เป็นพระที่มี มีความสวยงามด้านเนื้อนะครับ แล้วก็พิมพ์ทรง เดี๋ยวผมจะขยายให้ดูดีๆ เห็นไหมฮะ เนื้อจัดมากนะครับ องค์นี้ ในซอกหลืบก็ยังมีดิน ดินขี้เบ้าสีเทา ขาว เทาๆ แล้วก็มีพวกลักติดอยู่นะครับ หน้าตาก็ ตาก็สวยนะครับ ปากก็ยิ้ม มีลักยิ้มด้วยนะ ตรงเนี้ย <laughs> มีลักยิ้มนะ เออ ก็พูดไปนะครับ มันก็แก้มท่านบุ๋มลงไปนะครับ ก็ นี่แหละครับ มันก็เป็น เป็น ข้อบ่งชี้ว่ามันพระบ่งพระหล่อมันจะเป็นอย่างเงี้ย เราจะให้สวยคมกริบมัน มันเป็นไปได้ยากนะครับ แต่ที่จะไม่ไม่มีอะไรร่องรอยให้เราหาตำหนิได้เลยนะ มัน มันก็เป็นไปได้ยากนะครับ เล่นพระหล่อก็ดูเนื้อนะครับ ดูเนื้อโลหะนะครับ องค์นี้ถ้าถ้าได้ส่องจริงๆนะ มันจะสวยกว่านี้ องค์นี้อย่างว่าแหละครับ เล่นเล่นไฟมันก็เห็นได้ในระดับหนึ่ง ส่องขยายแบบนี้ก็เห็นได้ระดับหนึ่งนะครับ มันไม่ มันก็ไม่ได้เหมือนที่เราส่องจริงๆอะนะ ส่องจริงๆด้วยตาเปล่าใกล้ๆ เราสามารถ โฟกัสได้นะครับ นี่นะฮะ สวยงามนะครับ สวยงาม ไม่ทราบทานข้าวทานน้ำกันหรือยังนะครับ ตอนนี้ก็สามทุ่มนะครับ นี่ก็นั่งอยู่กับลูกชายก็ลูกชายก็ หิวข้าวอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ต้องไปเวฟข้าวให้ลูกกินก่อนฮะ ตามภาษาหนุ่มหนุ่มนะฮะ กินข้าวเซเว่นกันนะครับ <laughs> ผมจริงก็กินมาแล้วแหละตอนเย็นนะครับ กิน แถวห้างเพอร์นารี่นะครับ วันนี้ ไปกินมาก็ กลับมาบ้านก็หิวอีกนะฮะ สวยนะฮะ องค์นี้ผมว่านะครับ ผมว่าคนเดียวผมหรือเปล่านะครับ หรือว่าใครจะเห็นว่าสวยเหมือนผมก็ ก็คงจะเป็นพวกสเปคเดียวกันอย่างเงี้ยนะฮะ <laughs> โอเคนะครับผม ท้ายนี้ก็ทุกท่านก็คงจะเป็นวันหยุดนะครับ ก็ขอให้เป็นวันหยุดที่มีความสุขนะครับ อยู่ กับสิ่งที่ชอบ อยู่กับสิ่งที่เรารักนะครับ ทั้งครอบครัวหรือว่าเป็นงานอดิเรกนะครับ ใครเดินทางก็ขออวยพรให้ทุกท่านเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ ไปเที่ยวให้มีความสุขความปลอดภัยนะครับ หลังจากเราทำงานมาเหน็ดเหนื่อยแล้วก็ หยุดพักผ่อนบ้างนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ